พี่แรกรู้ไหมพี่แรกพี่แรกคุยพี่แรกรู้ไหมมีกี่คน กินงบจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ใช้กินงบนะครับเขาใช้ งบกินงบลบช้าลีลาเยอะ ใจไม่ถึงพึ่งลำบากหาตัวยากแต่อยากเป็นกันจังพุ่มกับเนี่ย ดาวัดเนี่ย แล้วไปเดี๋ยวผมจะไปหาไปลงในพื้นที่นะครับ เรา พี่แรกรู้ไหมพี่แรกพี่แรกคุยพี่แรกรู้ไหมมีกี่คน กินงบจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ใช้กินงบนะครับเขาใช้ งบกินงบลบช้าลีลาเยอะ ใจไม่ถึงพึ่งลำบากหาตัวยากแต่อยากเป็นกันจังพุ่มกับเนี่ย ดาวัดเนี่ย แล้วไปเดี๋ยวผมจะไปหา ไปลงในพื้นที่นะครับ เรา
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช